แม้แต่รูปอย่าว่าแต่รูปเลยนะ นามธรรมต่างๆความคิดปรุงแต่งทั้งหลายก็ต้องเกิดจากความว่างนั่นแหละ อ้าวเดี๋ยววันนี้มาสเตอร์คือมาช้าไง ก็เลยพูดเกินเวลาเข้าไป สี่นาที ก็ คิดว่า คงจะให้พวกเราได้มีความรู้ไปบ้างนะ เดี๋ยวหลังจาก ได้ ทำสมาธิกันเสร็จ มาสเตอร์ก็อาจจะได้เล่าความคืบหน้า ของ งานต่างๆเรื่องของพลังงานเรื่องของ แสงสีเสียง การแปรรูปพลังงานจาก พลังชีวิต ของพฤกษานานาพันธุ์มันจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงท้ายอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ทุกคนก็ ทำใจให้ว่างๆนะ ว่างนะได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าได้ยิน นะได้กลิ่นก็สักแต่ว่าได้กลิ่น อะไรก็แล้วแต่มันสักแต่ว่าสักแต่ว่าแล้วก็ฟังเสียงคุณจะแตมนะให้เสียงคุณจะแตมเนี่ยมันเหมือนกับเสียง เสียงระฆังกังวานแว่ว มันเสียงระฆังนะ เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเยอะ แยะมากมาย ลองดูนะ
ค่ะ
วันนี้นี่ พลังงานบางอย่างก็ เริ่ม เผยแพร่ออกทางอากาศแล้วนะ ลองสังเกตสังกากันดูอ่ะว่างๆนะถูมือไปมา รู้สักแต่ว่ารู้สิ่งหนึ่งไปถูกกับสิ่งหนึ่งแล้วก็รู้ อะไรมันรู้ก็ไม่รู้ แต่มันรู้ว่ามีสิ่งหนึ่งไปถูกสิ่งหนึ่งกระทบสิ่งหนึ่ง ว่างๆ